ตัวนี้เสียบเข้าตรงนี้ ยื่นมาก็ได้ พี่จะเสียบนี่ ไฟ พี่ลองเลือก ซอสเป็น AUX ด้านหน้า ไม่ใช่ อันนี้ตัวนี้มีเนป่ะ
ไม่มีครับ อ๋อ ไม่มี ไม่มีนะ เชื่อมต่อ
อย่างนี้อีกแล้ว
จบเลย
มันเป็นเพราะอะไรครับ
ไฟอ่ะพี่
เป็นเพราะไอ้ตัวชาร์จนี่ของผมหรือเปล่าแปลงของผมหรือเปล่า
ใช่ ชาร์จกับสายพวกนี้แหละ
มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
นี่แหละคือปัญหาบางคันก็เป็นบางคันก็ไม่เป็น พี่ลองต่อเล่น เข้าที่ Wi-Fi ครับ
ครับ เข้าตัวเนี่ยนะครับ
ครับ
คือ หายไปไหนแล้วอ๋อเข้าแล้ว
สไลด์ขึ้น
โอเค ตรงนี้ใช่ไหม
ครับกดเสร็จสิ้น หน้าจอมันไม่เอียงแล้วเพราะว่าตัวนี้มันไม่เอียงมันเป็น6
อ่า ครับ
มันต้อง6พัดมันจะเอียง
เข้าที่ bluetooth แล้วหน้าจอนี้มันจะติดไหมหรือเปล่า
เดี๋ยวลองเปิดดูเลย ต้องเบาเสียงจากตรงนี้แล้วเปิดจากเรียวเสียงมันถึงจะหาย
อ่า เมื่อกี้เป็นเพราะว่าเปิดนี้ดังไว้ป่ะครับ
อืม
ลองสตาร์ทดู
นะ เดี๋ยวลองเปิดกดปุ่มนี่ ออกไหม ออกใช่ไหม
ออกครับ ออกไหมครับ ออกครับ
อยู่ที่พี่ตัดสินใจนะเพราะว่าถ้าเสียงมันเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
เรารับได้ไหม
เดี๋ยวลองดู
อ่าก็คือเราอาจจะ ชดเชยจากการเปิด
ลอง แต่จริง
เพราะว่าบางคันมันก็เป็นบางคันก็ไม่เป็นผมก็ไม่รู้พี่แก้ปัญหาไม่ตก
ๆมันถ้าเพิ่มเสียง ดังๆมันจะมา
พี่ลองเอามาไหม
แต่เวลาเล่นมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
เวลาเล่นมันไม่ได้ยินนะพี่เพราะว่าเสียงเพลงมันกลบ แต่ว่าตอนที่มัน standby อ่ะพี่ต้องเบาตรงนี้ไว้
อ่า
ใช่ป่ะแล้วก็เร่งเสียงที่ตรงนู้นเอา
อืม
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ
โอเค ได้ครับไม่มีปัญหา
คราวนี้ผมมีทริค
เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ดู เผื่อมันจะช่วยได้ไหม
ช่วยได้นิดนึงแต่ว่ามันเหมือนกับว่า ตัวเนี่ยมันแปลงเนี่ยคือมันแปลงย้อนไปย้อนมาเห็นไหมพี่ก็คือ
แล้ว อ๋อ
จาก
อ่า
ขาวเหลืองแดงอ่ะจริงๆอ่ะถ้าเป็นรุ่นมีเนอ่ะ
อ่า
มันจะมี Y socket ต่อข้างหลัง
HDMI
เป็นหัวสามหัวอย่างนี้ออกมาเลยเหมือนกัน
แล้วผมสามารถไปให้ช่างเขาสามารถเก็บซ่อนสายไปข้างหลังได้ไหม
ได้พี่เอาไว้ตรงไหนก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันต้องอยู่ตรงนี้เพราะรูมันอยู่นี่ไง
อ๋อ ไม่สามารถเจาะมาได้เจาะด้านหลัง
พี่ ได้ได้มีบางคนเอาออกมาจากตรงนี้ก็คือเก็บไว้เลย
อ๋อ
ซ่อนเข้าไปแล้วแต่เลย
ให้ช่างประดับยนต์ก็ทำ
ครับ ได้ครับ ได้
อ๋อ
ก็คือเก็บให้มันเรียบร้อยได้ เท่าที่ผมนั่นนะฮะก็คือตัวเนี้ย ไฟพี่ต่อตรงนี้ใช่ไหมอันนี้พี่เอาไว้ในนี้ก็ได้
ใช่
แล้วตรงนี้ไม่รู้มันทะลุตรงนี้ไง มันเจาะได้ป่ะไม่รู้นะ
อ่า ครับ
ก็คือเอาสาย แล้วก็เอาหัวเนี่ยมาโผล่ตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดรุ่นที่มีเน มันจะมี Y socket พี่ไม่ต้องยุ่งกับตัวนี้เลย
อ๋อ
Y socket เสียบข้างหลังปุ๊บ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ไปต่อกันข้างหลังเป็นขาวเหลืองแดง แล้วก็เสียงพวกนี้ก็ไม่มีจังหวะมันไม่ได้
อ๋อ
แล้ว พวกนี้มันมีระบบปลดล็อกอะไรป่ะพี่
กดล็อก
วิ่งหน้าจอพี่ลองปลดเบรกมือ
อ๋อปลดแล้วผมปลดแล้วผมปลดแล้วปลดเรียบร้อยแล้ว
ปลดแล้วใช่ไหมอ๋อโอเค ถ้าอย่างนั้นก็จบ
เออ นะโอเคครับได้ไม่มีปัญหาเพราะว่า
นะ
นี่ก็เสียงกลางๆมันก็ไม่มีรบกวนผมก็เปิด
แล้วก็เร่งจากตรงนี้เอา
ปกติเดี๋ยวผมลองเปิดดูอ้าวเมื่อกี้มันหลุดแล้วครับ
ครับ
แสดงว่าหลุดนะ
หลุดพี่ต้องสไลด์ขึ้นไป connect ใหม่
อะไร
พอดีอาจจะไปโดนสายไฟดับ
เดี๋ยวลอง
ในใจจะสั่นระรัว
โอเคครับ
อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูแม้ว่า
เพราะว่าเสียงก็ดังพอดีอยู่แล้ว
ก็ไม่
เพราะว่าพอ stop มันก็ไม่มีรบกวน
ครับ
คือการนอกจากจะเปิด
ผมเริ่มน้องเขาไปไหนเนี่ย เข้าไป
ให้มันดัง
ในบ้านป่ะอ๋อ
ขึ้นเข้าไปข้างในแล้วครับ
ตกใจนึกว่าเพราะข้างนอกมันร้อนไง
รอ โอเคครับได้ได้โอเคขอบคุณครับ
นะโอเคเดี๋ยวอันนี
เดี๋ยวเก็บเลยเดี๋ยวเก็บ้สายไว้
เอาไว้ต่อกับทีวีที่บ้าน
อ๋อ
นะครับ ก็คือบางวันเราไม่ได้ขับรถตลอดเราเอาตัวนี้ไปต่อใช้กับที่บ้านได้
โอเคเดี๋ยวผมยกเลิกนี่ออกดีกว่า
ครับ
ถ้ายกเลิกออกก็คืออันนี้แล้วก็กด
อ่าใช่ครับแล้วกดเสร็จสิ้นปุ๊บมันก็
ตัวนี้ ขึ้น แล้วก็ปิด Wi-Fi
แล้วก็ไป Wi-Fi เราไม่ต้องปิดก็ได้ เพราะว่ามันเราไม่ได้ไปไหน
อ๋อโอเค